พระพุทธศาสนาคือหลักคาสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและนำหลักธรรมมาเผยแผ่ให้กับเวนาสสัตว์ได้พ้นทุกข์ด้วยหลังการแสดงปฐมเทศนามีพระตัตนตรัยเกิดขึ้นแล้วพระธรรมรุตชุดแรกก็เริ่มประกาศพระศาสนาเกื้อกูลหมู่ชนทันที พระพุทธองค์ทรงเลือกเผยแผ่ธรรมให้กับประมุขแผ่นดินเพื่อทรงธรรมราชานำพาบ้านเมืองสงบร่มเย็นประชาชนมีศีลธรรมเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนถ้าเราสืบค้นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าประเสิที่โกศลเจ้าฤชวีพระเจ้าสุโธธนะมาจนถึงยุคของพระเจ้าชาติศัตรูไล่มาตามลำดับ มาจนถึงยุคของพระเจ้าอ,อโศกมหาราชสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่ว่าผู้นำสูงสุดของประเทศและสังคมนั้นๆนปฏิบัติในธรรมะตามพระธรรมคำสอนของพระุทธเจ้าแล้วก็จะเกิดความสงบและร่มเย็นต่อเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพานสิ่งที่จะหลงเหลือหรือว่าเป็นสัญ,ญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าก็คือพระบรมสารีริกธาตุ ก็ยังทำหน้าที่บทบาทในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค <fit reais. S 1> ์ฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุจึงถือว่ามีส่วนสำคัญทั้งในฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายพระราชามหากษัตริย์ผู้ปกครองบ้านเมืองพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเอกอัคราษฎรธรรมที่คุ้มครองพระพุทธศาสนาด้วยการนำคำสอนมาเผยแผ่ การคุ้มครองมหาชนคนผู้ิบัติาตามต้องเข้กว่าคุ้มครองพระพุทธศาสนามันพุทธศาสนาเนี่ยคู่กับองค์ศสรสัพทามากกว่า2,500ปีแล้วพระบรมสารีริกธาตุยังคงเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้าประกาศธรรมอย่างมั่นคงด้วยองค์พระมหากษัตริย์ทรงเปี่ยบด้วยทพศพดธราชธรรมอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาจบจนถึงรัชสมัยปัจจุบัน พุทธศักราช2567นับเป็นมหามงคลการที่จะได้ประกาศทำครั้งสำคัญของราชาอาณาจักรไทยกับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมพระอาหารหันตธาตุพระสารีบุตรและพระโมคขลานะประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพรรษา6รอบ72พรรษา